น้ำฝนที่ตกจากฟ้าอาจดูไร้ค่าและสร้างปัญหาในยามที่มีมากเกินไป แต่หากฝนทิ้งช่วง น้ำเพียงน้อยนิดก็มีคุณค่ามหาศาล ความไม่สมดุลนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยการเก็บน้ำ
การเก็บน้ำในโคกหนองนาเนี่ยมีอยู่ 3 รูปแบบนะฮะรูปแบบแรกก็คือเก็บในหนองง่ายที่สุดเลย การเก็บในหนองคือการที่เราขุดดินเนี่ยให้มันเป็นหนอง แล้วดินนะมาถมเป็นโคก น้ำฝนตกมาเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเก็บอยู่ในลักษณะของนั้น การขุดหนองเนี่ยจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง การขุดหนองก็ต้องคำนึงถึงปริมาณน้ำฝนที่มันตกในพื้นที่ทั้งหมดก่อน สมมติว่ามีพื้นที่อยู่1ไร่ใช่ไหม1ไร่ก็เท่ากับ 1,600 ตารางเมตร เราก็ต้องไปดูว่าน้ำฝนในพื้นที่นั้นมันตกกี่มิลลิเมตรต่อปี แล้วก็มาคำนวณว่า ในปริมาณทั้งปีเนี่ยเราจะเก็บอย่างไรให้ได้เก็บทั้งหมด 100% หรือถ้าเราอยากได้ 120% ก็คือไปเก็บจากที่คนอื่น คือที่ที่มันไม่ได้ตกในที่เรานี่แหละ แต่ว่าน้ำมันหลากผ่านเนี่ยเราก็หาวิธีผันน้ำด้วยการกั้นฝายชะลอน้ำกั้นยกเหมืองลำเหมืองผันเข้ามาเติมในหนองของเราให้ได้นั่นคือหลักๆ เพราะนั้นเก็บในหนองจะเป็นเก็บน้ำปริมาณที่เยอะ
การคำนวณปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่ต่อปีทำได้ดังนี้ค่ะ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนคือขนาดพื้นที่และปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่ ยกตัวอย่างพื้นที่ 1 ไร่ หรือก็คือ 1,600 ตารางเมตร มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ 1,200 มิลลิเมตรต่อปี ดังนั้นใน 1 ปีมีฝนตกในพื้นที่ 1 ไร่นี้ทั้งหมด 1,600 ตารางเมตร คูณ 1,200 มิลลิเมตร เท่ากับ 1,920 ลูกบาศก์เมตรค่ะ
สิ่งที่การขุดหนองเนี่ยจะต้องคำนึงถึงที่สุดก็คือเรื่องการระเหยของน้ำ เพราะว่าการระเหยของน้ำเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยพระองค์ท่านพระราชทานไว้ให้ในเรื่องทฤษฎีใหม่เนี่ยน้ำระเหยวันละ1 เซนนะฮะ ถ้าฝนไม่ตกสัก300 วัน น้ำจะหายไป3 เมตร เพราะนั้นถ้าเราขุดหนองแค่3 เมตร ลึกแค่3 เมตร หมายความว่าน้ำระเหยหมด ไม่ใช่ว่าน้ำซึมหายนะน้ำระเหยหมดเพราะมันหายไปวันละ1 เซนเพราะนั้นการออกแบบก็ต้องคำนวณว่าเผื่อน้ำระเหยไว้ด้วย เพราะนั้นส่วนใหญ่เราจะเน้นในการออกแบบคือหนองจะต้องลึก เน้นความลึกไม่เน้นความกว้างเพราะยิ่งกว้างเนี่ยพื้นที่สัมผัสที่มันสัมผัสลมและแดดมันจะเยอะมันจะระเหยเยอะเพราะนั้นจะเน้นลึกแล้วการขุดหนองก็ต้องเป็นรูปแบบที่อิสระ free form เพราะว่าเราต้องการพื้นที่รอบหนองให้กว้างที่สุด เพราะว่าเป็นพื้นที่ในการปลูกต้นไม้ในการแหล่งอาหารในการเลี้ยงปลาให้ปลามันหากินเพราะหนองธรรมชาติส่วนใหญ่มันก็จะเป็นรูป free form นะครับมีความลึกมีความตื้น มีระดับที่แสงส่องถึงพื้นหนองเพื่อจะให้มันเกิดแพลงก์ตอนพืชอะไรแบบนี้เพื่อเป็นแหล่งอาหารล่อปลามาอยู่
อย่างที่อาจารย์โก้กล่าวไว้เลยค่ะ การขุดหนองจะต้องขุดให้คดโค้ง และมีระดับตื้นลึกแตกต่างกันไปในแต่ละจุด ก่อนขุดต้องมีการคำนวณปริมาตรน้ำที่สามารถเก็บได้ในหนอง เพื่อให้เพียงพอใช้งาน การคำนวณปริมาตรน้ำทำได้โดยนำความกว้าง คูณความยาว และคูณความสูงของหนองค่ะ
รูปแบบที่2ก็คือก็จะเก็บบนโคกก็คือเอาดินที่เราขุดจากหนองนั่นแหละมาถมเป็นโคกบนโคกเนี่ยเราเก็บยังไงเราเก็บจากการปลูกป่าแล้วเก็บในระบบรากของต้นไม้เวลาเรามีโคกเนี่ยเราก็จะปลูกต้นไม้บนนี้ให้มันมีความลึกอย่างน้อย5ระดับ คือไม้ระดับสูงไม้ชั้นสูงไม้ชั้นกลางไม้ชั้นเตี้ยไม้เลี่ยดินและไม้หัวใต้ดินนี่เป็นการปลูกอย่างน้อย5ระดับไม้แต่ละระดับควรจะมีอย่างน้อยไม่น้อยกว่า21ชนิดเพราะเราต้องการสร้างความหลากหลาย การที่มันมีระดับชั้นของต้นไม้5ระดับเนี่ยแสดงว่าระดับรากที่มันลงไปในดินเนี่ยนะครับมี5ระดับเหมือนกันเวลาฝนตกมาเนี่ย ดินนั้นมันก็จะอุ้มน้ำโดยใช้ระบบรากของต้นไม้เนี่ยเป็นตัวที่พาน้ำซึมลงไปในดิน มันก็จะอุ้มไว้ในดินได้ถ้าระบบรากที่มีความหลากหลายหรือชั้นของความลึกของต้นไม้ที่มันระบบรากชอนลงไปในดินเนี่ยมันจะอุ้มน้ำได้อย่างน้อยสัก 70% นะฮะของน้ำฝนที่ตกอีก 30% นั่นคือเป็นน้ำผิวดินที่หลากผ่านไปแต่อีก 70% ก็คือซึมอยู่ในระบบดินแล้วน้ำบนโคกนี่แหละที่ซึมอยู่ในระบบดินมันจะค่อยๆซึมปล่อยออกมา ลงสู่หนองของเราเพราะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่น้ำจะระเหยน้อยเพราะมันอยู่ในระบบรากหมดนะครับแล้วมันก็จะสร้างความชุ่มชื้นให้กับดิน ทำไมบนโคกเราถึงต้องมี ต้นไม้หลากหลายชนิดมีหลายชั้นความสูงเพราะว่า ต้นไม้ที่ความสูงไม่เท่ากันเนี่ยความต้องการความแสงแดดความต้องการของสารอาหารเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับพอมันไม่เหมือนกันเนี่ยเวลามันปลูกอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะไม่แย่งกันในพื้นที่เล็กๆถ้าเราปลูกไม้ชนิดเดียวเช่นในพื้นที่1ไร่ถ้าเราปลูกแค่ต้นสักอย่างเดียวเนี่ยเหมือนกันหมดเราก็จะได้ไม้ที่เป็นต้นสักระบบรากก็จะ ระดับเดียวกันทุกอย่างระดับเดียวกันหมดแต่ถ้าในนั้นเนี่ยเรามีทั้งไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยหมายความว่าในพื้นที่แค่1ไร่เปรียบเสมือนว่าเราได้ ปลูกต้นไม้ได้5ไร่ใช่ไหมเพราะว่าการหาอาหารมันไม่แย่งกันกินนะครับมันเหมือนได้5ไร่ก็คือได้พื้นที่ขึ้นมา5เท่าทันทีนะแถมยังมีระบบรากเก็บน้ำได้ด้วยที่สำคัญคือความหลากหลายของชนิดเนี่ยใบไม้แต่ละชนิดเนี่ย แร่ธาตุในใบไม้มันไม่เหมือนกันแต่ละชนิดมีคุณค่าทางอาหารหรือแร่ธาตุไม่เหมือนกันเวลามันใบไม้ที่มันตกลงมาทับถมเนี่ยสารอาหารที่มันเกิดจากใบไม้ที่มันต่างชนิดกันเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เกิดแร่ธาตุที่ไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่เวลาเราออกแบบโคกจะอยู่ตรงกลางของที่ดินเพราะว่าเวลาน้ำฝนตกมาเนี่ย น้ำฝนลงมาเจอหน้าดินที่มีใบไม้ที่หลากหลายทับถมอยู่เนี่ยแร่ธาตุที่เกิดจากการทับถมเนี่ยมันก็จะได้ซึมลงไปที่นาหรือซึมลงไปที่หนองได้เลยเป็นการเติมปุ๋ยให้กับ ระบบการเกษตรของเราโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินค่าปุ๋ยนี่คือวัตถุประสงค์ว่าทำไมเราถึงต้องปลูกเกิดความหลากหลายนะครับ เก็บน้ำรูปแบบที่ 3 ก็คือเก็บในนาเก็บในนานี่ง่ายมากก็แค่ยกหัวคันนาขึ้นมาแค่นั้นเอง ปัจจุบันถ้าเราไปดูเนี่ย นาของเกษตรกรไทยเนี่ยหัวคันนาจะไม่เกิน 10 เซนหรือ 15 เซนแค่นั้นเองแต่ว่าในระบบของโคกหนองนาเนี่ยหัวคันนามันต้องสูงอย่างน้อยสัก 1 เมตรคันนาจะต้องข้างบนจะต้องกว้างอย่างน้อย 1 เมตรฐานจะต้องกว้างอย่างน้อย 2 เมตรอันนี้คือสิ่งที่เราทำเพราะว่าถ้าแค่เรายกหัวคันนาขึ้นมานะครับในพื้นที่ 1 ไร่เนี่ยมันจะสามารถเก็บน้ำได้อย่างน้อย 2,000 ลูกบาศก์เมตรทันทีเลยไม่ต้องทำอะไรมากแค่ยกหัวคันนาอย่างเดียว
สมัยก่อน ชาวนาทำนาโดยการยกหัวคันนาให้สูงและกว้าง สามารถเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฝนทิ้งช่วง นาที่ทำก็เป็นนาน้ำลึก ใช้น้ำควบคุมหญ้า ทำให้ข้าวในนาได้ผลผลิตดี บนหัวคันนาก็ปลูกพืชผักต่างๆมากมาย จนมั่งคั่งร่ำรวย เปรียบเหมือนมีหัวคันนาทองคำ การเก็บน้ำในนาให้เก็บเท่ากับความสูงของคันนา น้ำที่เก็บไว้จะค่อยซึมลงดินอย่างน้อย 50% เหลือน้ำบนดินครึ่งหนึ่งของปริมาณน้ำฝนที่ตก ส่วนน้ำที่อยู่ใต้ดินก็ไม่ได้หายไปไหน แถมยังช่วยสร้างความชุ่มชื้นได้อีกด้วย
คันนาที่ใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดที่เราทำอยู่ที่น่านคันนานั้นสูง 2 เมตรด้านบนกว้าง 2 เมตรฐานกว้าง 4 เมตรสิ่งที่ได้คือเราได้ข้าวที่รวงใหญ่มากระบบรากมันก็ไปไกลเกี่ยวข้าวมาเสร็จได้ซังข้าวได้ฟางข้าวเต็มไปหมดเลย เพราะว่าหลักการทำงานของเราในแง่ฟื้นฟูดินเนี่ยต้องใช้ฟางข้าว เพราะอะไรเพราะว่าฟางข้าวที่ได้เราไปห่มดินหรือว่าหมักดองระบบรากเราก็หมักดองอยู่ในนาเหมือนเดิมเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุ เพราะนั้นเก็บน้ำ3รูปแบบนะส่วนรูปแบบย่อยๆปลีกย่อยไปเช่นเก็บในคลองไส้ไก่ เก็บในระบบเหมืองฝายหรือฝายชะลอน้ำอันนี้มันจะเป็นแล้วแต่เทคนิควิธีของแต่ละพื้นที่ซึ่งจะไม่เหมือนกัน
เพื่อให้น้ำเดินทางทั่วถึงทั้งพื้นที่จึงต้องขุดคลองไส้ไก่ขึ้นมา คลองไส้ไก่ก็คือลำคลองเล็กๆที่คดเคี้ยวไปมาอยู่รอบพื้นที่ ใช้เป็นทางน้ำบนดินเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นโดยไม่ต้องวางท่อไม่ต้องต่อสปริงเกอร์และถ้ามีการขุดบ่อพักน้ำไว้เป็นระยะจะทำให้น้ำกระจายทั่วเป็นการลดภาระการรดน้ำ นอกจากนี้รอบๆคลองไส้ไก่ยังสามารถปลูกพืชผักได้ตลอดแนวอีกด้วย ฝายชะลอน้ำสร้างไว้เพื่อกักตะกอนตามคลองไส้ไก่หรือทางน้ำต่างๆ ฝายจะช่วยชะลอความเร็วของน้ำและทำหน้าที่ดักตะกอนไม่ให้ไหลลงไปในหนองและยังนำตะกอนที่ได้กลับมาทำปุ๋ยหมักได้อีกด้วย ถ้าทุกพื้นที่เก็บน้ำฝนที่ตกลงมาเอาไว้ใช้ก็ไม่ต้องกลัวภัยแล้งหรือน้ำท่วมส่วนจะเก็บน้ำไว้ที่ไหนก็ต้องแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่นะคะ